กราบสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนตรงนี้นะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยเด้อเมื่อวานก็ยินดีด้วยกับลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกก็คือ แปดห้านะอาจารย์ให้เกือบสามตัวแปดศูนย์ถ้ามันออกแปดศูนย์ด้วยเนี่ยบนล่างเลย เออก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้ก็อาการไข้ตอนนี้ไข้ลดแล้วนะครับก็รู้สึกดี รู้สึกดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์พูดเนี่ยยังมี เหนื่อยมีเพลียแต่ว่าก็ยังแบกสังขารมาอัดคลิปมาไลฟ์สดให้ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้มีโชคกันหลายคนก็ขอบคุณอาจารย์ที่แบบ เหมือนเทวดาเดินดินขนาดตัวเองป่วยก็ยัง แบกสังขารขึ้นมา ทำหวยให้นะครับก็ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ส่งมาให้กันวันนี้อาจารย์มีแนวทางฮานอยเนาะก็คอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์โอ้โหเยอะมากนะครับไม่คิดว่าคนจะเป็นห่วงกันนี้วันนี้ลูกศิษย์ก็นำแบรนด์นำกระเช้ามามอบให้ที่สำนักแต่อาจารย์ก็ป่วยอยู่อาจารย์ก็เลยยังเข้าสำนักไม่ได้ แล้วก็ ไม่ใช่แค่เข้าไปไม่ได้ก็คือเราเป็นไข้ไงเป็นไข้เรากลัวจะไปติดแขกไปติดลูกศิษย์นะครับก็อาจารย์ก็เลยต้องขออภัยนะก็น่าจะหายก็ อีก สองสาม วันก็คงหายแหละนะครับตอนนี้ก็เชื่อไหมว่ายังนั่งตอบไลน์อยู่นะครับตอบไลน์เพื่อที่จะ ส่งออเดอร์ นะที่มันค้างตั้งแต่วันที่สองนะครับก็รอรับด้วยแล้วกันอ่ะเราไปดูนอยก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลา นอยวันนี้อ่ะเด่นอะไร เด่นเจ็ดนะครับฟันเจ็ดรูดเจ็ดอาจารย์มั่นใจว่ามาครับนอยวันนี้มีเจ็ดหก ห้าหก เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าฟังอีกครั้งเจ็ดหก ห้าหก เจ็ดเก้าเม็ดเดียวเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับสามตัวมีเจ็ดหกห้ากับเจ็ดเก้าห้า เจ็ดหกห้ากับเจ็ดเก้าห้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะก็ กำลังตอบไลน์นะครับใครที่บูชาปู่เวทหรือว่ากำไรรุ่นแรกก็รอก่อนนะอาจารย์กำลังจัดส่งให้นะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ใครที่บูชาก็รอรับหน่อยนะทูบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้ากลุ่มแหละปู่เวทสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเออจะได้เข้ากลุ่มในกลุ่มจะได้หวยไวนะครับใครที่แบบทุนน้อยก็นี่ แนะนำเลยองค์พญาเล็บคุดครับสามเก้าเก้าครับ สุดจริงองค์นี้ชอบอ่ะโอเคครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อไปเลยเด้อ อ่ะ บ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับ